สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เลขดับ หลัก10ล่างนะครับผมเลขดับหลัก10ล่างนะครับมี107สูตรนะครับมี107สูตรที่ใช้นะครับ10ตัวเลขนะครับ0ถึง9นะครับผมว่า จะใช้สูตรแต่ละ มีสูตรดับนะครับ แต่ละตัวเลขกี่จำนวนนะครับผม0มี13สูตรบอกว่าดับนะครับ1มี12สูตรบอกว่าดับ2มี10สูตรบอกว่าดับ3มี7สูตรบอกว่าดับ4มี12สูตรบอกว่าดับ5มี8สูตรบอกว่าดับ6มี13สูตรบอกว่าดับ7มี7สูตรบอกว่าดับ8มี14สูตรบอกว่าดับ9มี11สูตรบอกว่าดับผมจะหาตัวเลขเด่นหมายถึงว่า สูตรที่น้อยที่สุด นะครับสูตรที่น้อยที่สุดนะครับ มาดูกันเลยนะครับ3นะครับ7นะครับ7น้อยที่สุดนะครับ7 7 3มี7สูตร ก็คือ7สูตรน้อยที่สุดก็คือเลข3นะครับมาดูอีกนะครับ7มี7สูตรก็คือเป็นเลข7คือเป็นเลข7นะครับก็คือมี3นะ3มี7สูตรนะครับ7มี7สูตรนะครับ แล้วก็5มี8สูตรนะครับอันนี้คือน้อยที่สุดก็จะมี3ตัวเลขนะครับนอกนั้นจะเป็นหลัก10หมดเลยนะครับ13 12 10 12นะครับ13 14 11นะครับผมก็เด่นก็จะเป็น3 7 5นะครับผม3 7 5ในส่วนของ หลัก10ล่างทีนี้ผมจะเอาเลขดับสนิทมาตัดนะครับ กลุ่มนี้ นะครับ3ตัวเลขนี้นะครับตัวเลขจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผม ก็คือมาดูในส่วนของ10ล่างนะครับ10ล่างมันจะมีเลขดับสนิทนะครับสถิติผมทำมาแล้วนะครับมันจะมี0นะ0681820นะครับ068180นะครับก็จะมี ขอโทษครับผม มี0นะครับมี0นะครับมีเลขดับสนิทนะ2สูตร2สูตรนะครับนี่ชัดเจนนะครับ1สูตร2สูตรนะแล้วก็1มีกี่สูตรนะครับ1มี1สูตรนะครับนี่1มี1สูตร2มี2สูตร2มี2สูตรหมายถึงว่าผมมีสูตรเพิ่มเติมนะครับสูตรเพิ่มเติมซึ่งหลัก10ล่างอย่างที่บอกนะครับถ้าดูย้อนหลังคลิปนี้นะครับคลิปเลขดับสนิทหลัก10ล่าง สูตรที่มันดับสนิทมันเยอะ กว่ากล้องนะครับผมไม่สามารถบรรจุเพิ่มได้นะครับ สูตรเลข2นะครับมี2สูตรนะครับ2สูตรดับซึ่งผมเขียน ใน ใบนี้นะครับมี1สูตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็3นะครับ3ก็ไม่ได้เขียนนะครับผม นะครับเพราะว่ามันเต็มหน้ากระดาษ เต็มหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็5นะครับ ในนี้ไม่มี5นะครับนี่ มันมี2มี3มี5นะครับผม แล้วก็ นี่ มี6นะครับมี6นะครับ มี7ไม่ได้เขียนนะครับ8และ9อ๋อ9ไม่มีนะครับ มีทั้งหมด4สูตรที่ไม่ได้บรรจุมา ในส่วนกลุ่มนี้นะครับ ทั้งหมดรวมกันสูตรดับนะครับหลัก10ล่างมี10สูตรนะครับดับสนิทนะ10สูตรซึ่งผม เขียนในกลุ่มนี้ไม่ครบนะครับเพราะว่ามันเต็มหน้าจอ นะครับผม นะครับ ดับสนิทมี0มี1มี2มี3นะครับมี5มี6มี7มี8นะครับเหลือ9กับ4นะครับผมเหลือ9กับ4นะครับ เราจะเอาเลขดับล่างทุกหลักมาตัดนะครับผม ก็จะเหลือเลข9ตัวเดียวนะครับ ดับล่างทุกหลักนะ อันนี้คือดับล่างทุกหลัก อันนี้คือดับล่างทุกหลักนะครับผม3 4 5 6 8นะ3 4 5 6 8เหลือ ตัด4ออกไปเลยครับผม ตัด4ออกไปเลย เหลือ9นะครับผมเหลือ9นะครับตัวเดียว ให้เด่นเป็น9นะครับ อันนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ให้เด่นตัวเดียวเลยครับ9นะครับผม ให้เด่นเป็น9ตัวเดียวนะครับ ถ้ามาดูในส่วนของ ดับล่างทุกหลักนะครับ เด่นอีกตัวก็จะเป็นเลข0นะครับ เพราะว่าสังเกตดีๆนะครับไม่มีเลข0นะครับนี่22สูตรนะครับไม่มีเลข0นะครับผมแสดงว่าเลข0เด่นนะครับผม นี่ ไม่มีเลข0นะครับ ก็จะเป็นเด่นล่าง0บวกกับ9ก็จะเป็น90ที่ผมเคยให้ไว้ในคลิปที่ เลขดับล่างทุกหลักนะครับก็จะเป็น90นะ ที่เด่น90 12 79นะครับ1279และก็0นะครับ ให้เลข10ล่างก็จะเป็นเลข9ตัวเดียวเลย นะครับ ก็ตัดเหลือ เลข9ตัวเดียวนะครับเด่นๆเลย อันนี้ ตามสูตรนะครับผม นะครับตามสูตรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับผม นะครับที่ไม่เอา3 3และ7มาเพราะว่ามันติดดับนะครับนี่ติดดับนี่ มีสูตรดับนะครับ เลข3นะครับ อันนี้คือเลข5มีสูตรดับกำกับไว้แล้วก็เลข7นะครับ กลายเป็นเด่นว่าคือ9นะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ